ตอนที่ สามสิบสอง กระชากหน้ากากเลือด และแล้ว วินาทีที่ทรมานที่สุดในชีวิตก็มาถึง เสียงฉีกขาดของเนื้อเยื่อ เส้นเอ็นและผิวหนัง ดังชัดเจนก้องในหูฉันยิ่งกว่าเสียงใดๆในโลก เออฉันกรีดร้องไม่ได้ศัพท์ มันเหมือนมีใครเอาน้ำร้อนราดลงบนหน้า พร้อมกับเอามีดค่อยๆเลาะดึงหนังหน้าของฉันให้ร่อนออกมาทั้งแผ่น สดๆ เลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดสาดกระจายเต็มหน้าจอโทรศัพท์ ราวกับเขื่อนแตก ฉันดิ้นพลาดพลาดเหมือนปลาที่ถูกทุบหัว ความเจ็บปวดมันเกินขีดจำกัดที่มนุษย์จะทนไหว สมองฉันขาวโพลน ร่างกายที่เน่าเฟะของฉันกระตุกเกร็งอย่างรุนแรงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆชาหนึก ดวงตาข้างเดียวที่เหลืออยู่ของฉันเบิกโพลงค้าง ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็น คือใบหน้าของตัวฉันเอง แผ่นหนังหน้าเปื้อนเลือด ที่ตอนนี้มันไปอยู่ในมือของหุ่นตัวนั้นแล้ว